สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยก็จะมาแนะนำสินนะคะของ Dr. Green นะคะ วันนี้ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำ RO นะคะ หรือว่าการกรองด้วย reverse osmosis นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Kent Excell นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกรองน้ำนะคะ ได้ถึง 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ กรองได้อย่างสะอาดนะคะสำหรับใครนะคะในตอนนี้ที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็กรองน้ำได้อย่างสะอาดยิ่งอยากได้เป็นระบบ RO นะคะพี่เมย์แล้วก็เป็นการกรองแบบ reverse osmosis อีกด้วยนะคะ ราคาเนี่ยประหยัดนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาแล้วก็สอบถามกับ Dr. Green ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะกำลังตามหาหรือว่ามองหาเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่มีมาตรฐานรองรับนะคะแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเนี่ยต้องมาที่Dr. Green นะคะแล้วก็เข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะเพราะว่าไลฟ์นี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้หยิบเครื่องกรองน้ำนะคะที่เป็น Kent Excell เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูนะคะเผื่อบางคนเนี่ยดูและสนใจอาจจะสั่งซื้อเลยก็สามารถที่จะแจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะพี่เมย์สามารถที่จะติดตั้งนะคะ ใต้ซิงค์ล้างจานก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่สะดวกนะคะ หรือว่าใครที่อยากติดตรง ผนังนะคะ ก็สามารถที่จะติดได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าใครที่แบบอยากจะตั้งก็ได้นะคะพี่เมย์อันนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบแล้วก็ความสะดวกเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องกรองตัวนี้นะคะพี่เมย์ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่ากรองได้ถึง 7 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ในตัวเนี่ยก็ยังมีเป็นพวก UV นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยขจัดนะคะ พวก สิ่งแปลกปลอมนะคะ ที่มากับน้ำไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะซีสตะกันตะกอนนะคะ แล้วก็แสงของตัว UV เนี่ยก็ยังช่วยเป็นการหยุดการเจริญเติบโตนะคะ ของพวกแบคทีเรียอีกด้วยนะคะ ซึ่งใครที่แบบสั่งซื้อเครื่องกรองน้ำแล้วก็มีตัว UV นะคะ อยู่ในแบบขั้นตอนกระบวนการกรองน้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะพี่เมย์เพราะว่าแบคทีเรียนะคะก็คือตายแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเป็นพวกคาร์บอนนะคะพี่เมย์แล้วก็มีเป็นพวกตัว UF นะคะ หรือว่าเป็นพวก sediment filter นะคะที่จะดูดซับนะคะ พวกกลิ่นสีนะคะกลิ่นคลอรีนนะคะที่มากับน้ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกรองน้ำนะคะพี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำกร่อยนะคะ น้ำเค็มน้ำบาดาลนะคะ สามารถที่จะกรองได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะหรือว่าจะอยู่กรุงเทพก็ได้ค่ะปริมณฑลก็ได้เนาะเจอปัญหาเรื่องน้ำเค็มน้ำกร่อยนะคะก็สามารถที่จะใช้เครื่องกรองน้ำนะคะตัวนี้เนี่ยเอาไปกรองได้นะคะแบบที่น้องเดียบอกก็คือเป็นระบบ
ค่ะ
RO นะคะ RO เนี่ยสามารถที่จะกรองน้ำเค็มน้ำกร่อยได้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่ตอนนี้เจอปัญหาน้ำเค็มน้ำกร่อยอยู่นะคะก็สามารถที่จะใช้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะเคนตัวนี้ได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ ที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะคะ บอกว่าใช้ประปาหมู่บ้านอยู่นะคะ อยากจะมีเครื่องกรองน้ำดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ก็แนะนำเป็นเครื่องกรองน้ำ RO Dr. Green นะคะ ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะกรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินปูนนะคะ ตะกันตะกอนนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะ พวกกรองพวกตัวซีดแบคทีเรียนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกสารเจือปนนะคะ พวกกลิ่นสีอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะจัดการขจัดให้ได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่รักสุขภาพนะคะ อยากจะให้คนที่บ้านเรานะคะ หรือว่าให้เด็กๆ หรือว่าลูกๆเนี่ย ก็คือได้รับแบบน้ำที่สะอาดนะคะ และดีเอาไว้ดื่มไว้ใช้ไว้กินกันนะคะ ก็แนะนำเป็นเครื่องกรองน้ำ Kent Excell ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่นะคะหรือว่าต้องการที่แบบเอาไปติดตั้งนะคะที่ร้านทำเปิดร้านอาหารใช่ไหมคะหรือว่าจะเปิดร้านเบเกอรี่ร้านขายขนมนะคะต้องการที่แบบจะใช้น้ำสะอาดนะคะไว้ดื่มไว้ใช้ไว้บริโภคนะคะไม่ว่าจะทำอาหารหรือว่าทำขนมนะคะก็ควรที่จะมีนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะไว้สักหนึ่งตัวนะคะพี่เมย์ไว้ที่บ้านนะคะหรือว่าไว้ที่ร้านอาหารของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อแบบลูกค้าเข้าร้านใช่ไหมคะพี่เมย์ก็จะได้แบบมีน้ำสะอาดไว้ดื่มไว้ใช้กันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะพี่เมย์ก็ราคาไม่แพงนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะผ่านทางช่องทางพวก Shopee นะคะ Lazada นะคะแล้วก็จะมีเป็น LINE Shop นะคะอันนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะคะบอกให้อย่างละเอียดเลยนะคะพี่เมย์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพวกคุณสมบัติพิเศษเนี่ยก็เราก็ได้แบบเขียนแจกแจงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เมย์ว่าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นยังไงบ้างนะคะสามารถจุน้ำได้กี่ลิตรนะคะแล้วก็พวกไส้กรองตัวเครื่องเนี่ยมีมาตรฐานรองรับหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกไปก่อนนะคะว่า
ค่ะ
เรื่องของความปลอดภัยนะคะดร.กรีนเนี่ยมีให้แน่นอนนะคะพี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานนะคะก็จะมีเป็น NSF นะคะแล้วก็เป็นตัว WQA นะคะตัวเครื่องเนี่ยไม่พอเท่านั้นนะคะพี่เมย์แล้วก็จะมีเป็นตัวไส้กรองไส้กรองเนี่ยก็คือมีทุกชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยก็คือมีมาตรฐาน2อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัว NSF นะคะแล้วก็เป็นตัว WQA นะคะก็จะติดเป็น ตรงไส้กรองเลยนะคะให้เราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้เห็นเลยนะคะว่าของดร.กรีนเนี่ยมีมาตรฐานรองรับแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากเห็นหรือว่าอยากจะดูนะคะ เดี๋ยวสามารถที่จะหยิบมาให้ดูนะคะ ในคลิปหน้าว่าเป็นไส้กรองนะคะ ที่มีมาตรฐาน NSF WQA นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่ที่กล่องเนี่ยเห็นไหมคะว่าจะมีมาตรฐาน NSF อยู่นะคะว่ามีมาตรฐานจริงๆนะคะ แล้วก็มาตรฐานมาจากสหรัฐอเมริกาจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกับเรานะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ผ่าน TikTok นะคะ หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ หรือว่าจะเป็นในเพจ Dr. Green นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังทำไมคะกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำใหม่ บอกว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำที่บ้านเนี่ยตัวใหม่สักทีนึงอยากได้เครื่องกรองน้ำที่ได้รับมาตรฐานนะคะ พวก NSF นะคะ WQA นะคะแล้วที่สำคัญนะคะบางคนบอกว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำนะคะที่ไส้กรองราคาไม่แพงนะคะก็คือต้องที่ดร.กรีนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยขายไส้กรองนะคะราคาไม่แพงราคาถูกมากนะคะราคาเริ่มต้นเนี่ยหลักร้อยเท่านั้นเลยนะคะน้องเดียถือว่าถูกมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะก็สนใจนะคะเครื่องกรองน้ำหรือว่าบางคนนะคะเปิดร้านค้านะคะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะคะหรือว่าเป็นร้านอาหารนะคะหรือว่าจะทำเบเกอรี่นะคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยบางคนนะคะเป็นเปิดคาเฟ่อยู่นะคะแล้วบอกว่าที่บ้านนะคะต้องใช้น้ำเยอะมากเลยนะคะแนะนำว่าลูกค้าเนี่ยให้มีเครื่องกรองน้ำนะคะไว้ผลิตน้ำเองนะคะไม่ว่าเราจะเอาไว้ชงกาแฟชงชานะคะหรือว่าทำกับข้าวทำขนมนะคะหรือว่าบางคนนะคะจะเอาไว้ใช้แบบว่าทำน้ำแข็งเองอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะใช้เครื่องกรองน้ำดร.กรีนได้นะคะเพราะว่ามันสะอาดจริงๆนะคะทุกคนแนะนำให้ใช้แล้วก็ต้องมีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่เมย์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่า TDS ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เหมาะสมมากๆนะคะสำหรับใครที่เปิดร้านกาแฟนะคะแล้วก็ต้องการที่จะให้รสชาติกาแฟเนี่ยดีขึ้นนะคะกลมกล่อมขึ้นนะคะก็สามารถที่จะเลือกแบบตามการตั้งค่า
ค่ะ
TDS ได้เองเลยนะคะว่าค่ากาแฟเนี่ยควรที่จะปรับตั้งค่า TDS เนี่ยไปที่เท่าไหร่ดีนะคะน้ำที่ชงกาแฟมาเนี่ยถึงจะได้รสชาติกาแฟที่แบบกลมกล่อมแล้วก็อร่อยนะคะสามารถที่จะตั้งค่า
ค่ะ
TDS เองได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะคุณสมบัติพิเศษเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมีเสียงอลาร์มแจ้งเตือนนะคะพี่เมย์ถ้าเกิดถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะคะตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนไส้กรองนะคะก็คือ1ปีเนี่ยควรที่จะเปลี่ยน1ครั้งนะคะถึง2ครั้งด้วยกันนะคะตอนนี้ก็ขึ้นแต่ละสภาพของ
ค่ะ
น้ำในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะถ้าเกิดใครแบบน้ำบาดาลนะคะปีนึงเนี่ยอาจจะเปลี่ยน2ครั้งนะคะพี่เมย์แต่ก็อย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่าไส้กรองของ
พื้นที่ใช่ค่ะ
Dr. Green นะคะก็คือมีครบทุกชุดเลยนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยมีมาตรฐานรองรับทั้ง2ตัวเลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะมองหาเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำแร่ RO นะคะหรือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำไม่ใช้ไฟฟ้าเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะที่
ค่ะ
Dr. Green เนี่ยมีครบเลยนะคะพี่เมย์แล้วก็
ค่ะ
นอกเหนือจากเป็นเครื่องกรองน้ำแล้วนะคะเรื่องไฟเนี่ยเราก็มีเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะคะหรือว่าเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะคะตอนนี้เนี่ยก็คือมาคู่กันเลยนะคะพี่เมย์เพราะว่าหน้าแล้งแล้วนะคะน้ำก็เค็มนะคะใช่ไหมคะแล้วก็ค่าไฟก็แพงนะคะมาที่ Dr. Green เนี่ยก็คือจบที่เดียวเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำว่าสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำใหม่นะคะบอกว่าตัวที่บ้านเนี่ยเบื่อแล้วนะคะบอกว่าอยากจะมีเครื่องกรองน้ำนะคะที่ ครบชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไส้กรองราคาไม่แพงมีมาตรฐานรองรับนะคะ และที่สำคัญตั้งค่า TDS ได้เนี่ยบางคนบอกว่าชอบมากเลยนะคะน้องเดียเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เวลาชงชาชงกาแฟเนี่ยมันสามารถที่จะตั้ง TDS ได้แล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยมันดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็แนะนำว่ามาที่เรานะคะดรกรีนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาของฝากของขวัญนะคะ ในช่วงปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นะคะ ก็แนะนำว่าเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะดรกรีนนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผ่อนได้นะคะ0%นาน10 เดือนนะคะ ถ้าเป็นตัว Kent Excell นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาตัวละ 9,550 บาทนะคะ สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วก็รับบัตรเครดิตทุกบัตรเลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อผ่านพวก Lazada นะคะ Shopee นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อตรงกับ Dr. Green ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2366 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID Line @drgrween ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่าจะต้องการที่จะให้ขอคำแนะนำนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าทักมาใน LINE ก็ได้นะคะ ที่พี่เมย์บอกไปนะคะ
ค่ะ
ID Line เนี่ย @ นะคะ DRGRWEN นะคะ สามารถที่จะทักมาคุยสอบถามแล้วก็ปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็ขอฝากเป็น เครื่องกรองน้ำนะคะ
เครื่องกรองน้ำ
RO นะคะ การกรองด้วย Reverse Osmosis นะคะ Kent Excell นะคะกรองได้ถึง 7 ขั้นตอนนะคะ กรองอย่างละเอียดแล้วก็สะอาดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็พบกับเราใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ